เป็นแม่บ้านนางเรือนดีเด้มื้อนี้ <laughs> เป็นจั่งใดเด้มื้อนี้เนาะคืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้ฮะ โอ้ยคือนางตากแดดตากลมแท้ละอันนี้บ่อันใส่น้ำจะไหนล่ะ โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดากะพี่แหละทุกคนเลยก็ได้เดินทางเข้ามาหาทางได้เดินทางเข้ามาหาน้องแก้วเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทาง หลวงตาสมทงคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ให้สมุกดาวันเป็นสะพานบุญให้เพิ่นโดยมาตลอดเนาะโดยทางสมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณทางหลวงตาเพิ่นเด้อเนาะโดยเอ้าก่อนอื่นก็ทางสมุกดาวันก็สิพาเข้าไป เยี่ยมยามถามข่าวทางน้องแก้วเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเนื่องจากว่าทางสมุกดาวันก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นนี่ก็โอ้ย แต่โดนเลยเนาะก็ได้ยินข่าวข่าวมาว่าทางเบาเตียงเพิ่นได้มาจอน้ำจอในให้ละพ่อแม่พี่น้องเลย ก็โอเคสาวพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันได้เด้อ โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะป้ากะพี่แหละ มากะโอ้ห้องน้ำห้องบ่แม่นห้องน้ำเนาะลืมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นน้ำเป็นในเพิ่นก็ได้แล้วเป็นทีมห้อยแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้น่ะ ไหลเฮ็ดคักอีหลีบาดนี้ ได้สมดังมโนใจหวังแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้อ่ะสำบายดีน้องสาวล่ะโดยกะมื้อนี้ก็มากับน้องสาวล่ะ
พาสมุกดาวันมาเนาะมื้อนี้
โดยก็คือทางน้องสาวเพิ่นก็หลังจากเรียน เสังจบเนาะก็เพิ่นก็มาอยู่บ้านเลยบ่บัดนี้
โดย ยัง
ยังบ่ <laughs> มาอยู่จักเดือนซะ
อยู่ได้เดือนปลายเนาะแล้วก็
เดือนปลาย
กลับคืนอีก
แล้วก็กลับคืน
โดย
ก็ทางบ่าวทาเพิ่นก็บ่สำบายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยอาสาน้องสาวหลาเฮานี่แหละมา <laughs> โดยเอ้าก่อนอื่นทางเอื้อยก็สิพาไปหาน้องแก้วก่อนเนาะโดย พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีหยังอันนี้อุเจ้าบ่นี่ล่ะ อุใส่น้ำ
โดย
ล้างถ้วย โตเบิ่ง หันมาทางใส่ทางหน้าก่อนนะ ใส่ฉินเนาะมื้อนี้ <laughs> สิไปทางใดเป็นแม่บ้านนางเรือนมื้อนี้ฮะ <laughs> บ่อีละ
เราสิไปกินตำ
กิตำหุ่งกิตำอยู่ไสอะน่ะ
เพิ่น
บ่ได้ไปดำไห้ดำหน้าบ่อีละเด้
บ่ <laughs> บ่ได้ไปกะบ่ได้ไป
โอ้อ้าวฮีฟ้าล่างอีละมันแห้งแดด ไผเฮ็ดกินน่ะบ่ล่างนี่ฮะน้องบ่
โดย
โอ้ <laughs> น้องเฮ็ดกินน่ะบ่ล่างน่ะมาให้เจ้าล่างบ่
โดย
โอ
ไปหาเฮ็
้ ไปหาเฮ็ด
โดย
เฮ็ดหยังไหนล่ะ เฮ็ดปวกเอ้าเฮ็ดปวกของบ่พี่น่ะ
โดย โดย
โอ้ พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ เป็นแม่บ้านนางเดือนดีเด้มื้อนี้ <laughs> เป็นจั่งใดเด้มื้อนี้เนาะคืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้ฮะ โอ้คือนางตากแดดตากลมแท้น่ะอันนี้บ่อันใส่น้ำจังได๋ล่ะ
โดย
อ้าวบ่ได้มีคุบ่ได้มีกระถางบ่
บ่
โอ้อุนวลน้อยๆนี่ หามาใส่บ่หรือว่าตักมาใส่นี่ล่ะ
ได้
ไหลมาใส่ โอ้ได้ไหลน้ำใหม่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำหลายๆกินข้าวกินน้ำนะบ่อีล่ะ
กิน
ได้หยังกินบาดนี้ จั่วรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลัวไปหั่นบ่บาดนี้ โอ้บ่มีบ่อนใส่ถ้วยใส่บ่วงจ้ะบ่อีล่ะ
อยู่
โอ้ ล้างถ้วยหยังก็อยู่นี่เลยบ่ได้ล่ะ เออ บ่ได้เอาหาไม้ได้มากะใส่นี่มันเวลาเราล้างแล้วมันจังอันนั้น
เวลาเราล้างมันจั่งบ่เปื้อนเนาะ เราตากใส่
บ่ได้เข้ามาเยี่ยมยามแต่โดนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ละเทื่อมีแต่เจ้าบ่อีหล่ะล้าง
โดยเจอกันน้องฮะ
แต่ว่าน้องเพิ่น ฟ้าวกินแล้วไปหาเฮ็ดบ่ก็เลยไปให้เจ้าล้าง เออ คือเว้าคอยแท้มื้อนี้ฮะ เอื้อยแฮงบ่มีไมค์เว้าดังๆนี่ก็เฮ้ย คือสิแดดแท้อีหล่ะ ยามมาห่มแหน่เป็นหยังอันนี้ เช่จองเจ้าคือสู้ชีวิตแท้นี่ล่ะเอ้าตาย กล้องสามมุกได้สู้ชีวิตบัดนี้ อ้ายแซมเบิดอันเดียวนี่บ่ไหนล่ะจองกันน่ะจับมาเบิ่งดูหะ
โดย
โอ้เบิ่งดูหานั่นน่ะลำโจงสิไปเบิดเลยทุกคนเลย <laughs> ไปไว้ทางใดบาด โอ้ใหญ่ถิ่นใหญ่บอนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ใหญ่ครัวมาพี่ละบ่อีล่ะ ใส่เครื่องครัว โอ้ปลาไว้แบบที่ได้บ่
โดยครับกินเฮาก็ฮุบ
อ้าวนั่งดูก่อนซะบัดนี้เอ้าคือสิเมื่อยแท้เอ้ยเบิ่ง เออนั่งก่อนเอ้า คือสิมาใช้ชิ้นแต้มคักแท้มื้อนี้ฮะบ่ได้ไปดับหน้าบ่ล่ะช่วงนี้
บางเทื่อก็ไปบางเทื่อก็บ่ได้ไป
โอ้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มื้อนี้ค่ะบ่ได้ไป
เขาแล้วเบิดเลย
โอ้เลยบ่ได้ไป
โดย
อืม
มื้อนี้เขาว่าสิมาเอาแล้วบ่มีรถมา
อยู่ บ่มีรถมาเจ้าเลยบ่ได้ไปบ่ลูก
โดย
อืม ใช้กินข้าวกินน้ำกับหยังอันนี้
กินข้าวกับขัวไข่
หัวไข่
โดย
โอ้ไข่มาใช้ซื้อเอาบ่อีล่ะ
เพิ่นเอามาให้
อืมใช้น้องนุ่งเจ้าไปใช้บ่ไปหาเฮ็ดบ่เลยบ่
โดย
โอ้ไปหาเฮ็ดบ่เลยเหลือแต่เจ้าบ่ลูก
โดย
โอ้ตะกี้เจ้าว่าเจ้าสิไปดำนา
โดย
แล้วบัดนี้รถเพิ่นบ่มาเอาซ้ำ
โดย
อยู่บ้านใดหั่นน่ะ
อยู่บ้านแกงแฮด
แกงแฮด
โดย
ว้าไปไกลแท้เนาะ อยู่เขตใกล้นี่บ่มีบ่ลูก
เขาเจ้าดำแลไปเลย
เออไปอยู่พุ่นหาวันเท่าใดหั่นน่ะ
แสนเช้า
โอ้ได้ดีเด้นี่เนาะวันละ120,000พู้น
เป็นหมู่กันรู้จักกัน
โอ้ เงินใกล้สิเบิดแล้วบ่
โดย
<laughs> ตอนนั้นว่าเงินใกล้สิเบิดเลยจังไปดำนาแล้วว่าซั่น <laughs> ใจว่าเงินใกล้สิเบิดแล้วเด้
ยังบ่เบิดบ่ไปเนาะ
<laughs> พอยันไอ้น้อง YouTube เฮาเพิ่นเข้ามาหาก็ยันบ่อันเห็นเนาะ เป็นได้เงินคำกำแก้วอีหล่ะยังมีใช้อยู่บ่
เขาได้มีเงินสิเบิด
มันสิเบิด
โดย
<laughs> สิไปดำนากับเพิ่นบ่มาเอาซ้ำ
โดย
เอ้ยตาย <laughs> แต่ก่อนน่ะมีแต่ไปดำนาบ่อีหล่ะแบบว่าได้เงินมานะ
โดย
นอกจากดำนาแล้วเจ้าเฮ็ดหยังแหน่ซะ
เทื่อเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังเทื่อเราก็ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้มาขายบ่
เทื่อคันได้หลายก็ขายเทื่อก็เอามาต้ม
อืม ใช้อ้ายเจ้าไปใช้ซะ เจ้าอยู่เรือนผู้เดียวบ่ซั้น
โดย
อ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเงียบสงัดอีหลี อืมโอ้มาเห็นสองเฒ่าร่วมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ตู้เจ้าบ่
โดย
เออหาก็เห็นเพิ่นเนาะทุกคนเลยคันสิเอิ้นไปก็ย้านเพิ่นบ่ได้ยินเนาะเพิ่นก็ผู้เฒ่า <laughs> เออหาก็เห็นแม่ตู้น้องแก้วแม่ตู้หรือแม่เฒ่าทุกคนเลย อ่ะก็คือมื้อนี้ก็ ทางเอื้อยมาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้เนาะให้ทางพระอาจารย์สมธงกับคนเก่าคนเดิมหั้นแหละล่ะเนาะที่เคยเอื้อย
โดย
ที่เอื้อยเคยเอาเงินมาให้เจ้าแต่ก่อนแล้วก็เป็นทางหลวงตาเพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้เอื้อยก็เป็นจำนวนเงินก็300 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางสมุทรตะวันก็ได้แลกเป็นเงินกีบมาให้เนาะถ้าสมมุติว่าน้องเพิ่นเอาแบงค์ร้อยไปซื้อเนี่ยก็เจ้าสิได้เดตตามทางสมุทรตะวันก็เลยแลกมาให้เพิ่นอยู่ตัวเมืองเลยเนาะ ก็เป็นจำนวนเงินกะ170,000 กีบทุกคนเลยนี่ล่ะ โดยอ่ะ โอ้ดีใจบ่ยิ้มใหญ่เลยนี่เอ
ดี้ใจ
ยตายเงินเราก็สิเบิดแล้วได้เนาะ <laughs> เราดีใจ ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณทางดวงตาในเด้ออีหล่าเนาะ
ขอบคุณพ่อใหญ่เด้อที่
ดวงตาลูก
หลวงตา
โดยดวงตา
ขอบใจเด้อหลวงตาเอ้ยที่ส่งเงินมาให้น้องขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้ให้มีเด้อให้เพิ่นไปไสขอให้เดินทางปลอดภัยขอบใจสาวมุกดาวันนำเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสาวมุกดาวันและก็บ่าวคนนั้น
โดย บ่าวถาบ่าวถาบ่ได้มานำลูกบ่าวถาเป็นไข้ <laughs> โดยอยู่ดีมีแฮงเออ ก็ดีบ่าวโตนะแม่ลูก เออ ใช้บ่าวโตนะแม่ <laughs> เอาไปได้แต่คัดตอนเลยอายบ่บาด โดยเนาะก็คือมื้อนี้ทางบ่าวทาก็ บ่ได้มานำก็เพิ่นก็อวยพรถึงบ่าวทานำเนาะ ก็เพิ่นเป็นไข้อีหล่ะเอ้ย
ขอให้เพิ่นเซาไวๆเด้อ
เออ <laughs> เอ้ยเนาะ โดยอีหล่ะขอบใจหลายๆเจ้าก็คือกันเนาะให้อยู่ดีมีแฮงคือกันอีหล่ะเอ้ยก็ช่วงนี้ก็คือเว้าหั้นแหละแบบว่าเงินคำกำแก้วมันก็ค่อนข้างว่าหายากเนาะอีหล่ะ
โดย
เพราะว่ามันก็คือว่าหั้นแหละช่วงนี้ก็เขาเจ้าสิแล้วลำไร่ลำนาแล้วก็ ค่อนข้างว่าไปหาเงินหาคำก็ลำบากเนาะ
โดย
เพราะว่าปกตินี่ก็สิไปจ้างบ่แม่นสิไปจ้างเนาะไปดำนารับจ้าง
โดย
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปซ้ำ
โดย
หน้าเขตธรรมใกล้นี่ได้ลูกแล้วบ่แล้ว
โดย
บัดนี้หามีแต่ไปเขตไกลบ่บัดนี้นะ
โดยก็เพิ่นบ่มาเอาก็บ่ได้ไป
โอ้ โอ้ยบ่มีรถบ่ลูก
โดย
ใช้ได้น้ำได้ในใหม่เลยดีใจบ่คักบ่บัดนี้
ดีใจ คัก
ว่าใส่คักอยู่บ่อีหล่ะ
โดย
บ่ได้ขุ่นบ่ ได้แต่โดนน่ะไป
โดนเติบเลย
ตั้งบ่เตียงเพิ่นบ่มาเจาะน้ำให้
โดย
โอ้ก็ได้สมพรปากเด้อีหล่าเนาะ
โดย
<laughs> สำบายขึ้นกว่าเก่าบ่บัดนี้
โดย
ป้ามือคือสิบ่ได้โพงเด้อบัดนี้เนาะบ่ได้หิวน้ำ
โดย
<laughs> มีแต่เปิดลายแล้วก็จวดเลยบัดนี้
โดย
เออ หักเสียอย่างเดียวเนาะแบบว่า <laughs> อันน่ะโอ่งใส่บ่อีหล่ะโอ่งใส่น้ำจะบ่นะ
โดยโอ่ง
โอ่งไม่เท่า อันนั้น <laughs>
โอ่งเอามากิน
อาบบัดเดียวก็พออยู่บ่นี่ล่ะ <laughs> ก็คืออันน่ะคันคือว่า มีกระถางยางเนาะตัวใหญ่น่ะคือสิดีอยู่ทุกคนเลยเปิดแล้วใส่หันแล้วเจ้าอาบบ่ลูก
โดย
โอ้ บัดนี้มันสิบ่ได้เปิดน้ำตลอดได้บ่ เจ้าผู้เดียวก็อาบบ่แล้วโอ่งน้อยๆ
บางเทื่อก็ได้เข้าห้องน้ำ
<laughs> โอ้ไล่ไปห้องน้ำ
โดย
โอ้มีโอ่งใหญ่อยู่แม่นบ่ห้องน้ำน่ะ
โดย
โอ้ใครยังคิดว่าจะอาบในหันนะ
บางเทื่อก็เอาอันนี้เราตอบบ่เป็นมีแต่อ้ายเราตอบ
อายจะเฮ็ดให้
โดย
โอ้ ก็ดีใจนำเนาะเพราะว่าได้น้ำได้ในแล้วอีหล่าเอ้ย ก็มีแต่เพิ่น เฮ็ดให้เจ้าแล้วก็รักษาเอาเด้อบัดนี้
โดย โดย
โดยหาเป็นไปได้ก็อยากให้อ้ายเจ้าน่ะบอกอ้ายเจ้านำเด้ออีหล่ะเฮ็ดมุงเฮ็ดหยังเฮ็ดเรือนให้มันเด้อ
โดย
มุงให้มันเด้อมันก็ร้อนแดดคือกันกับเฮาเด้อเฮ้ยตากแดดเนาะ <laughs> ตากแดดไว้ก็ร้อนแดดเด้อเฮ้ยมีแต่ไปอันเฮ็ดร้านขึ้นแล้วก็หาสังกะสีหา อันอิหยังก็ได้เด้อมาปกให้จังได๋เราร้อนแดดเราตายปะเด้อ
โดย
<laughs> ปะเราแดดซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ เอาอันนั้นตุ่มไว้ก็มีแต่อยากให้อ้ายหั้นแหละอีหล่ะเอ้ย เฮ็ดอันเฮ็ดเฮือนหยังมุงพอได้ให้มันห่มหั้นนะอีหล่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเฮาก็ผู้เฮาได้เฮาก็รักษาเอาเด้อบัดนี้
โดย โดย
โดยอย่าไปถิ่มชุมชีชุมหาอย่าไปปะทั่วที่ทั่วแดนได้เป็นชายหืดชายยางกะเซาใส่ก็ม่วนไว้เด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
โดยเพราะว่ากับ ยังมากะ เอาไว้คักๆได้จังไหนคนมาเอาเด้ มีอยู่บ่ขี้ลักแถวนี้
มี
มีบ่
มีขี้ลักอยู่
มีอยู่แม่นบ่
โดย
ปกตินี่อิหยังเสียนี่เนาะ
เพื่อนเราบ่ได้เสีย
ส่วนหลายที่เขาเจ้าลักนี่เขาเจ้าลักแบบประเภทใดซะ
ไก่
ไก่
โดย
<laughs> เดี๋ยวจะบ่มีไก่ติ
เทื่อก็รถ ลักไก่มาแถวเราแหละ
เออแต่ <laughs> โอ้
ไก่ไปทาง
ลักไก่ไม่เฒ่าโอ้แสดงว่าไก่ไม่เฒ่าหลายเด้นี่เนาะ หลายบ่ล่ะ
บ่ได้ลักแบบ
หากเขาลักบ่
โดย
อืม
เขากินยากินเหล้าเมามาแหละเป็นบ้าย่างเลาะทางก็จับมาไก่
โอ้เฮ็ดแบบชิวๆเลยบ่
โดย
อืมแล้วทันอยู่บ่ซะเขาเจ้าน่ะ
เขาจับ ทัน
ทันบ่
โดยเราเอาเหล็กพาดหลัง
หึ
เราเหล็กพาดหลังเราทัน
เราทันเราเล็กพาดหลังเลย
เลย
น่าล้มลงเลยบ่ผู้นั้นกะ
เราเห็นก่อนพาดยังบ่ได้แฮงซ้ำ
เออเราเห็นก่อน
เลยเราแล่นก่อน
คนในบ้านนี่บ่
โดย
อืม
เฮือน ที่ใกล้เฮือนน้องไอเดียพู้น
โอ้
เทื่อเขาก็จับไปแล้วเราก็บ่รู้
อืม ก็ระมัดระวังนำหั้นแหละอีหล่าเอ้ยเนาะแบบว่าสิ่งของที่แบบว่ามีมูลค่าเนี่ยก็บ่อยากให้ปะทั่วทีปทั่วแดนเด้อเฮ้ย โดยคือน้ำคือในก็แบบเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็รักษาเอาได้เด้อลูกเด้อ
โดย
โอ้ไปหาอันเฮาหาเงินเฮ็ดหาเจาะเองนี่ ชั่วเฮาสิหาได้เนาะ
โดย
จักพันนี่ลูก จำได้บ่
เราบ่รู้นะ
บ่ฮู้เนาะคือทางเพิ่นอันน่ะ เจาะให้แล้วก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับอันเพิ่นเนาะ
โดย
อืมก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็รักษาได้เฮ็ดบัดนี้เนาะ
โดย
โดยก็คือเอื้อยเว้าแล้วก็อย่าลืมไปหาอัน ให้อ้ายน่ะลูก เฮ็ดร้านขึ้นแล้วก็มุงเด้อมันร้อนแดดเดี๋ยวมันตายเด้อห่ะ
โดย
มันเมื่อยเด้มันก็ มันร้อนแดดเนาะ <laughs> พอเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็รักษาเอาไว้เด้ออีหล่าเด้อ
โดย
น้ำนี่คันเฮารักษาไว้นี่ก็ใช้ได้โดนนานเนาะคันคือว่าเพิ่นทางให้แล้วเฮาบ่สนใจใยดีก็คือว่าหั้นแหละลูกมันก็เพไว้เด้อเฮ้ย มันแดดมันหยังก็อย่าปะไว้ให้มันตากแดดตากนายเด้อเด้อ
โดย
โดยอะมื้อนี้ก็คือบ่ได้ไปทางใดเนาะมื้อนี้เนาะสิไปดำนาก็ไปบ่ทันถ้าบ่แม่นไปบ่ทันเพิ่นบ่มาเอาเนาะ
โดย
อืม ก็มีแต่ส่ำนี้แหละอีหล่าเอ้ยก็ได้เอาเงินมาให้เจ้าเนาะเพราะว่าทางเอื้อยก็บ่ได้มาเยี่ยมยามทำข่าวก็แต่โดนๆเลย <laughs> คิดฮอดเอื้อยอยู่บ่
ขี้ฮอด
เออแม่นบ่
ขี้ฮอดเบิดทุกคน
<laughs> นี่คิมินาโตะ โดยอ้าวจังใดกระทั่งอันน่ะเอ้ยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะโดยก็ให้น้องก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปบัดนี้สิเฮ็ดหยังข้าวเที่ยงสู่แม่ตู้กินบัดนี้
โดย จัก <laughs> แนว
บ่
เราบ่กิน
เราบ่กิน
มีกะปลากระป๋องอะก็บ่กิน
อืม
เราบ่มัก
โดยอ่ะบ่เป็นหยังเนาะก็แบบซี้แหละสไตล์ผู้เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นก็จะบ่ค่อยกินมื้อนี้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อหน้าพาใหม่เด้อเอ้ยก็สิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่เนาะโดยอ่ะสำบายดีป้าลุงเด้อลูก
โดย สบายดี
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกตะวันก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยกะทางสมุกตะวันก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทาง หลวงตากะทางสมุกตะวันก็สิขออวยไสให้พรหลวงตาก็ขอให้ หลวงตาอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาหลวงตาเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเด้อดวงตาเอ้ยเนาะขอให้ดวงตาขอแต่ความสุขความเจริญและขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนเนาะโดยอ่ะท้ายนี้สมุกตะวันก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้เลยเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี